ตอนนี้เรามาจากวัดนาคูหานะครับ เราจะไป ถนนลอยฟ้าแพร่ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ผมแนะนำว่าให้มาทางวัดนาคูหานะครับ ถ้าจะไป จึงจะได้เที่ยววัดนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นมาที่ ถนนลอยฟ้าแพร่ เอาภาษาไทยอาจจะไม่ชัดทีนึง ไอ้เด็กดอยขำอีก ตอนนี้เหลืออีกประมาณ6 กิโลเลี้ยวซ้ายครับเราจะเจอถนนลอยฟ้าแพร่แล้ว ให้เรามาเที่ยววัดนาคูหาก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นมาดีกว่านะครับ แต่ถ้าเรามาทางถนนลอยฟ้าเลยอะกม.3อะ ถ้าเรามาวัดอะมันจะลำบากนิดนึง ก็คือเราต้องมาวัดแล้วเลี้ยวรถกลับอีก แต่ถ้าเรามาจากวัดก่อนอะแล้วก็มานี่จบเลย มันจะ เด็กดอยตีนาสินะ เด็กดอยพูดไทยชัดกว่าเรียน บอกเด็กภูเก็ตพูดไทยไม่ชัดเรียนนะ จำไว้ โอเคเดี๋ยวถนนหาดูถนนดีกว่า ไม่คุยแล้ว ถนนประมาณเนี้ย เป็นโค้งเยอะนิดนึง ขำมีเสียงก็ได้ครับไม่ได้ห้ามครับ ถ้าจะขำอ่ะ ทำไมหัวเราะเสียงเพี้ยนเหรอ
ใช่
โอ้ โหโค้งแบบ นี้นะเดี๋ยวให้ดูแบบนี้ประมาณเนี้ย ใครมาก็ แบบ เอาคนที่ว่าไม่กลัวเรื่องการขับรถนิดนึงนะถ้ากลัวไม่ต้องมานะผมบอกไว้ก่อน มันงึ้งงะไม่ดีนะมันของอันตราย ถ้าอยากเที่ยวก็ ขับรถเก่งนิดนึง ไม่ใช่ว่ายังขับบนพื้นเรียบ40ไม่ต้องมา ไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าสงสารว่ามันขับรถยากจริง มันมีโค้งเยอะมีเหวมีเขาขึ้นเขาลงเขาเงี้ย
เดี๋ยวมาแล้วกลัว
เป็นห่วงไม่ได้บูลลี่นะแค่เป็นห่วง เพราะมันอันตรายจริงโค้งเยอะ โค้งเยอะแล้วเป็นหน้าผาทั้งนั้นเลย อ้าวป่าข้าวโพดแล้วงานนี้ ตอนแรกเห็นวิวสวย เอาเข้ามาแล้ว เดี๋ยว ตอนนี้คือขาไปแล้วกระจกก็เคือมาแล้วโอ้นี่เห็นไหม อันตรายจริงหักศอกนี่เลย ก็ขอให้มีความชำนาญในการขับรถนิดนึงนะขึ้นมาครับเป็นห่วง แล้วก็รถให้มีกำลังนิดนึง โอ้หิวจริงๆหักคอแล้วนะ ตอนนี้จอกระจกก็เป็นฝ้าไปแล้วเดี๋ยวไปดูตอนนี้เรา อีก7 กิโลครับถึงกม.3ถนนลอยฟ้าแพร่นะครับ ก็วิวประมาณนี้เอาล่อมาจาก ประมาณ7 กิโล ขอไปให้ในความที่พูดภาษาไทยไม่ชัดเท่าไหร่นะ วิวประมาณนี้เอาไว้ เฮ้ยจะมีเสียงลมหน่อยนึงนะเพราะผมไม่ได้ใส่ไมค์ แต่ว่าถ้าไม่มีเสียงลมมันก็ไม่เป็นธรรมชาติเลย เนี่ยนั่งถ่ายคลิปเนี่ยยังมีเสียงลมเลย เพราะฉะนั้นผมก็มีเสียงลม นี่ช้าง นี่ อันนี้เขาเข้าเขตถนนลอยฟ้าแพร่แล้ว สวยไหม ถ่ายตรงนั้นสวย เอาตรงนั้นเราอยากเห็น ต้นดาวเดือนลานกลางเต็นท์ สวยไหมตรงไหนที่สวยก็ถ่ายตรงนั้น กระจกไม่สวยไม่ต้องถ่าย แต่ก็นั่นนะมันก็ในโซนเขาความไปด้วย แถวนี้เขาชอบเขาเป็นปลูกข้าวโพดแล้วนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายเลย เฮ้ย หัวเราะ
จอนไปไหน
อู้ วิวโคตร เปิดเลย สวยไหม ถ่ายไง นี่ไง ไม่ต้องจอด ไปดูได้ก่อนหาอะไรที่พักก่อน หาที่พักได้ก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึง ว่าตรงไหนไปถ่ายแล้วสวยบ้าง อะไรประมาณนี้โหหมอกวิ่งอ่ะ น้ำเยอะไอ้แถวนี้เลย ขอดูหน้ากล้องหน่อยมีฝ้าติดกล้อง อ๋อไม่มีหรอกมันชัดอยู่ มอเตอร์ไซค์ที่เขาเดินกันไม่ เราอาจจะไปพักที่นั่น ว่าแถวนี้จะไม่ค่อยมีที่พักต้องไปแถวๆนู้นน่ะกม.3อ่ะเริ่มจะมีที่ก่อนจะถึงกม.3มาที่พักจะอยู่ บ้านเราอะ ดูเบอร์ไว้นะครับเผื่อใครจะมาก็โทรมาก่อนได้นะ ของเราไม่ได้โทรมาก่อนนะผมเข้าไปดูเลย เป็นยังไงวะเดี๋ยวรีวิวทางขึ้นให้ดูนะ อ๋อ รถเก๋งธรรมดาก็ขึ้นได้นะบ้านทองอะไร ทางขึ้นก็ไม่โหดร้ายมาก ตอนนี้เริ่มโหดร้ายแล้ว <laughs> ล้อหลังเริ่มฟรีแล้ว <laughs> ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปสอบถามแป๊บนึง ตอนนี้ร้านหมูกระทะน้องก็เปิดอยู่ไหม
วันนี้หมูกระทะไม่เปิดค่ะเขาเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่มีร้านMountain View อีสานจิ้มจุ่มเปิดค่ะ
อ๋อเราไปกินอาหาร เอาเส้นวิวครับ
อืม มีที่ชาร์จโทรศัพท์ จะเอาอะแดปเตอร์ออกแล้วก็ชาร์จตรงนี้ได้เลย แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นมันเป็นแก๊สเดี๋ยวพี่อธิบายแป๊บค่ะ
เอาไปฟัง ที่พักที่นี่ก็ 1,500 นะครับ ที่เราขึ้นมานะ 1,500
มันไม่ต้องทำ
ก็ประมาณนี้
ถ้ามันร้อนก็
ก็โอเคอยู่ครับผมว่าวิว สวย ตอนเช้าน่าจะโอเคเลย ที่พัก มีบางคนบ่นมันมีที่พิงเอ้ยที่พึ่ง 1,500 นี่แบบ นี่ไล่ลุงนี่ก็ได้นะไล่ลุงรอนนี่ ลุงรอนนี่ก็โอเคแต่ว่าวิวมันจะไม่สูงเท่าที่เมื่อกี้ที่เราไปดูมา ตอนเช้าวิวน่าจะโอเค ลมแรงมาก ไปหาที่ชม อ้าว วิวหายเฉยเลย กล้องปุ๊บวิวหายเลย ก็ได้อยู่ เนี่ยตรงนี้สวย โอ้เขานั่งท้ายรถเลยไหม โอเค นั่งท้ายรถเลย ตอนนี้เรามาถึงร้าน อาหารแล้ว ใช่ เราต้องหาอะไรกินก่อนเพราะว่าเราหิวมากตอนนี้ อีสานจิ้มจุ่มโอเคครับเราไปหาอะไรกินก่อน ตอนนี้เรามาสั่ง หมูจุ่มใช่ไหม แต่ส่วนมากไม่ได้จุ่มมาเทใส่มันใส่หมด ไม่เคยจุ่มกันสักครั้งหรอก เฮ้ยท้องฟ้าสวย เออ สวย ท้องฟ้ากำลังสวยแต่ในกล้องอะ มันดูมืดนะแต่มันท้องฟ้ามันสีฟ้า ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ประมาณ9 โมง 9 โมงครึ่ง ที่ไร่ทองอะไร วิวก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน ตอนนี้ก็วิวเริ่มเปิดเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาหมอกมันเยอะนิดนึง ตอนนี้วิวเริ่มเปิดแล้วครับ ใครจะมาก็ตั้งที่กม.3ถนนลอยฟ้าแพร่นะครับแล้วก็ มาเส้นนี้ได้เลย ให้ระวังทางวัดนาคูหานะครับ เราจะได้มาเที่ยววัดก่อนแล้วก็ขึ้นมาที่นี่ จะ work กว่าเยอะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แค่นี้นะครับ ถ้ามีอะไรสวยๆจะถ่ายเพิ่มเติมให้